เมนูของวันนี้ค่ะ ส้มตำคอหมูย่าง มันเหลือสองตอนก็เลยมาหั่น เมืองค่าผักหญ้า อยู่ใกล้ตลาดก็เลยสะดวกหน่อยจ้ะ นี่ตลาดข้ามไปนี่แม่นเลยจ้ะนี่ มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงกัน จุนเพิ่นเฮ็ดแล้ว นี่ ส้มตำคอหมูย่างค่ะ Spicy Green Papaya Salad with Grilled Pork ตอนนี้กี่โมงแล้ว บ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ 2:30 PM มีผักสด มีผักลวก มาค่ะ มากิน กินกับขนมจีนค่ะมื้อนี้ โอ้ย ฮ้อนคักพี่น้องจ้า แดดแฮงๆ แดดอีหลีอีหลอ กินขนมจีนโคราชก่อน เหลืออยู่ติ้วหนึ่ง
มันอยากอีก
หมดแล้วบ่ บ่ได้หมด เมื่อคืนเรายังว่าอยู่ ตอนที่เรา
เทให้หลานเราเนี่ยเด้
เออ เทอยู่ แล้วเราก็จังเว้าอยู่เด้อล่ะว่าสิ มันก็สิมีอยู่ตั๊ว ถามเรา กำลังสิว่า เห็นเราเอาโทรศัพท์อยู่ก็เลยบ่ได้เอิ้นเรา ซักผ้าอยู่หลังบ้าน มาค่ะ มากินแซ่บๆ กัน ใส่มือเด้อบัดทีนี้ ผักลวก บ่มีกระถิน แกะเม็ด ร้านใดก็บ่มี หมากงูเงี้ยว <laughs> กระถิน อันนี้ลวกก็แซ่บเนาะ มันลวกแซ่บดี มันบ่ขมคืออันเฮากินดิบ <laughs> ฮ้อนหลาย เฮ็ดกับข้าวอยู่หลังบ้าน น้ำไหลท่วมตาท่วมหน้าจ้ะ แซ่บ มันลวกมันแซ่บ ชะอมลวกจ้ะ แซ่บ ผักบุ้งลวก ผักบุ้งนา ต้นใหญ่ๆ แม่จ้า ต้องลวกเอา สดคักมึง ชะพู ขอโทษนะจ้า ได้ยินเสียงรถเสียงลา อยู่ถนน หอยนางมาแพงค่ะเนาะ หน่วยละ 8 บาท
นะ อืม
ซื้อมาสองหน่วยสองหน่วย15ก็น้ำหลาย
อันนั้นไอ้ฝ่ากับพี่เอเอามาให้
อืม
นั่ง
มะนาวไร้เม็ด คือบักนาวอันสีบ้านเฮานี่ ข้าวเที่ยงสิกินหยังเนาะจ้ะกินส้มตำนี่ล่ะ ของมันคิดง่ายกินง่าย เดี๋ยวตกหุ่งอยู่หลังบ้านจ้ะ ไปจุนไทยลง เฟซบุ๊กกันล่ะ พี่ถามว่าตากอะไรเหรอ ตากใบกะเพราค่ะ <laughs> แดดมันดี ก็ว่าเดี๋ยวมันสิเสีย เอาฮอตตะแกรงมาเลยนึกว่าสิพออัน3 โล 100บ่มี
บ่แน่หรอกมื้อนี้ยามแลงเผื่อเขามาขาย
ก็มาเขาก็มาบ่ยืนบ่คันสิมา
อืม
แดดมันดียืนเอาตะแกรงมาไหมค่ะ ตะแกรงตาก ตากแบบปิดแม่จ้ะบ่ให้ แมลงวันตอมว่าสิมาตากหอยแมงภู่ หอยแมลงภู่นึ่งแล้วก็แกะ แกะแล้วก็ตากแดดเวลาสิกินเราก็ไปแช่น้ำร้อนมันสิพองขึ้นมาเลยค่ะ มันก็จะกินเป็นแห้งๆไปเลย มันพากันกินมื้อ
หือ
แค่นี้
จะพี่อ๋องกับลูกสาวเหรอ
บ่ <laughs> บ่ค่อยคือแม่ปานใดเนาะ แม่ผู้น้อยๆ ผักขาลวกแซ่บมันดี
พี่เอก็ว่าเดี๋ยวพี่มากินด้วย
เออ เล่าไป
เออ เล่า
ตัวใหญ่มากเหรอตัวนี้ มอเตอร์ไซค์ แดดแฮงหลาย บ่อยากสิไปไสแหม ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ๋า มันดีตัวมันมีลมมาบางเทื่อนี่ ผักกาดขาวลวก ลวกกระสุน <laughs> ก็จะหาซื้อพันธุ์ที่มันเตี้ยๆ ปลูกไว้จะกินออกสวนอยู่เด้ แต่บ้านเฮามันบ่พอน้ำ ต้องหด เพราะอยู่หลังบ้านเฮามันก็เฒ่าคักแล้ว ปลูกพอได้กินอยู่ไหม ปลูกอ้อมสวน ถ้าพวกผักกาดตรงพะยัง หน้าฝนเนาะ เฮาฮู้บ่ล่ะเฮาเฮ็ดแล้วล่ะเดะติ <laughs>
ระหว่างแล้วก็ออกมาเนาะ
มะเขือเทศสีดาก็แซ่บทั้งเทื่อ บางเทื่อจืดคือหยังนี่ อันนี้ออกส้มจักหน่อยอยู่ เด้งเข้าตาเลย ขายหน้าประชาชีหมด
เอกอะ มันยานน้ำเสียงมาก
<laughs> ถามมาโลด มันสิมีอยู่ดอก ตึกหม่องที่ญาติอยู่มันสิเป็นคล้ายๆห้องแถวไหมคะ เพิ่นเฮ็ดธุรกิจ ร้านยา ร้านผม แล้วก็ร้านไอ้ของพี่เอนี่ร้านเฮ็ดซักเสื้อผ้า ร้านซักรีด แล้วก็บาร์ ติดถนน ถนนในซอยค่ะ เข้ามาบ่ลึกจากถนนใหญ่ ยายจุนก็รับปะผ้าแต่งตัดทรงเห็นไหมจ๊ะ เพราะสมัยก่อนมันเฮ็ดงานโรงงาน เย็บผ้า มันก็เก่งเรื่องนี้ค่ะ มันบอกว่าได้ดีกว่า นวดอีกจ้ะเพราะว่านวดอะมันโดนหลายชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็200 บาท ซั่วสิได้เงินแต่นี่เฮ็ดแป๊บๆก็ได้เงินแล้ว แล้วนี่ลูกค้าเขาหลาย ลูกค้าฝรั่งหลาย มักมาให้มันตัดให้ เป็นช่างในโรงงานเนาะ เขาก็เฮ็ดเป็น โรงงานวาโก ผักลวกแซ่บๆ หมดแล้วบ่
เออให้เราอุ่น
กูได้ยินอยู่เมื่อคืนเราบอกก่อนเราสิเมีย
อันนี้เราเอามาจากบ้านเราว่าที่แม่เราเฮ็ดมันบ่แซ่บ เราเอาน้ำยานี่มาจากบ้านเราเอาน้ำยานั่นไป
อืม
เอาน้ำยานี่ไป
ถือว่าเราให้ตัก เพราะว่าน้องเราบ่ให้ใส่ปลาร้าหลายเนาะผู้หนึ่งสิใส่ผู้หนึ่ง แม่ก็รู้ว่าหนูไม่ชอบกินปลาร้า <laughs> พอแล้ว แม่ว่าบ่คันบ่ใส่มันสิแซ่บติแม่ว่า
พ่อใหญ่บิลลี่เพิ่งเบิ่ง ที่ โทรทัศน์เพิ่งชายบอกระวังระเบิด
<laughs>
อืม
กินร้อนๆเนาะ
อืม
อันตราย
ช่องชาติต้องเบิ่งเว้ย
เปิดแอร์ในห้องแอร์ก็จั่งว่าไปอย่างอยู่เด้อ
อืม
มันพอได้ลดอยู่อุณหภูมิ
เครื่องเก่าของพ่อใหญ่มิ่ง เบิ่งหน่อยเดียวก็ร้อนแล้ว
นั่นแหละ
เพราะเครื่องมันบ่ดีแล้ว
อืม
บอกระวัง แล้วบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีคนคุยเลาก็ นั่งเบิ่งแต่
อืม
โทรศัพท์น่ะ
แซ่บ แล้วพี่เอร้านข้างๆสิมาแจมค่ะ กินหลายๆคนแซ่บ โอ้งูเงี้ยว เงี้ยวอีหลีอีหลอ งูเงี้ยวจั่งซี้แกงใส่เห็ดใส่หยังก็ได้ หวาน เอาใส่แทนบักบวบยามบ่มีบักบวบ น่าถิ่มเลยเนี่ย แช่แข็งคันเฮ็ดน้ำยาอิหยังใส่ได้ เนื้อปลาทูสิฟูเลย เฮ็ดน้ำยาหม้อน้อยๆได้กินหม้อหนึ่งพู้นแหล้ว
หืมยังไม่เสร็จเลยพักยกกินก่อน
มาค่ะพี่กินส้มตำ
จะคิดมาตื้อ
<laughs>
หยิบไปเลยไม่ต้องงกมาหรอก
ไม่ก็จะขีดไว้ไงพี่
เนี่ยขนาดนะ พอๆ
แต่ตัวนี้เลยดูเหมือนจะยาวกว่านะ ไหนมาวัดดิ วัดกับตัวพี่อ่ะ
หวานเลยใช่ไหม
อ่า ขนาดนี้เนาะ
โอเค ยังไม่รู้ตัดแล้วจะใส่ได้หรือเปล่านะ
<laughs>
แต่ตัดแล้วแหละ
เออ
ให้ใครเขาก็เสียดาย หลานหลานลูกๆก็มีแต่ตัวแบบว่าโตกันทั้งนั้น
แต่ตัวใหญ่ๆแล้วแหละ
เรียนมา
จ้ะ
เห็นบอกว่างอยู่ก็เลยเอามา
<laughs> พักยก
ก่อนสิเมียสิไปต่อยบักยมอยู่จ้ะ กับร้านสนุกเกอร์นี่ มันก็หน่วยใหญ่แต่ต้องหาไม้ต่อย <laughs> บักยมสด พอเอาไว้ก็บ่มีคนกินมาจ้ะมันก็ขูลง โอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวจูนขอลาไปก่อนเนาะ พี่เอเพิ่นสิมาแจมมันสิบ่มีทีค่ะ เพราะว่าทีมันน้อย เอาจังสิก็ได้ พี่เอเอาบ่นั่งนั่นเดี๋ยวเรานั่งนั่น ไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ
อุ่นแล้วไม่เป็น
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
เติมน้ำ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ
อืม